ใหม่ละ ปังมาก
ได้แล้ว
สูงเข้าไปสูงเข้าไป
อุ้ย
ดูนะอะไร
ตามติดชีวิตดารานะคะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ นี่น้องนักกีฬาระบำใต้น้ำนะคะ
ทีมแก๊งนางเงือก แก๊งเงือกสาวผจญภัย
กำลังจะไปซ้อมยิงปืน
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปดูพี่ตุ๊กตานะครับ เอาน้ำร้อนราดลวกมือตัวเองนะครับผมเฮ้อ่ะ อุ๊ย อันนี้คือ เป็นอะไรนะครับ
อ่า เนื้อออสเตรเลียค่ะ เพราะว่าเราสั่งตรงจากออสเตรเลียเพิ่งมาส่งวันนี้นะคะ
ต้องไปฤดูร้อนแล้วเนี่ย
อุ๊ย
อะไรเนี่ย
อะไรระเบิด
เรียกอะไรเนี่ย
ร้อนหรือยัง ยัง
มาจากไหนอะ ทุกคนแล้วเราก็จะอันนี้ แล้วเราก็จะวิ่งไป <laughs> แล้วก็จะวิ่ง พอเราวิ่งใช่ไหมทุกคนมันก็จะแบบ วิ่งวิ่งวิ่งอย่างเงี้ย
อันนี้คืออะไรคะพูดเหรอหรือว่าอะไร บูมี่หัดพูด เธออยู่บางแค เธอชื่อแม่ใครข้าวมันไก่
เย้ อันนี้ลองก่อนดิมันเป็นพลังเสียงไง ปกติเวลาร้องเพลงชาติตอนอนุบาลก็ร้องอย่างนี้นะ
เพลงชาติเลยนะ
ตอนอนุบาลตอนอยู่อนุบาลก็ร้องแบบแบบนี้แบบเพื่อนๆก็ร้องปกติแต่ว่าแต่ว่าเราอะ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ
โอ้โห
ผัดไทยของไทยทุกส่วนอยู่รวมรงคงไว้ ได้ทั้งมวล
แบบนี้เลยอะตอนตอนเด็กอนุบาลผมก็ร้องอย่างนี้เลยอะ
จริงเหรอ
จริงผมร้องคนเดียวด้วยไม่มีใครสนใจผมหรอก
โอ้ปังมาก
<laughs> พี่ตุ๊ก
Thank you very much. วาวาก็ติด
อื้อหือหมุนน่ากลัวมาก
ครับเอาเลย
อืม ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ส